อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นทำยังไง ข้อหนึ่งเลยค่ะ ทำมากขึ้น คนเรานะคะมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเราค่ะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นนะคะ เราแบ่งเวลาออกยังไง และในแต่ละวันน่ะเราทำอะไรบ้าง โดยการแบ่งเวลาจะแบ่งออกเป็น แปด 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 ค่ะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลานะคะ คนเรานะคะ ปกติแล้วเราทำงานวันละ แปด ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่เราเลิกงานแล้วอะเราทำอะไรคะ ใน แปด ที่สองเนี่ย ชั่วโมงของ แปด ที่สอง เราทำอะไร ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะคะ เลิกงานไปแล้วอะคือยังไม่ได้มีอะไรทำอะเราก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เราจะหาอะไรทำเพิ่มดีนะคะ และต่อมานั่นก็คือ แปด ที่สาม แปด ที่สามเนี่ยคือเป็นเวลานอนเวลาพักผ่อนนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นั่นก็คือ แปด ชั่วโมงหลังจากเลิกงานน่ะเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง เราอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้น อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แน่นอนว่าเราก็ต้องทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอยู่แบบเดิมผลลัพธ์ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราจะสำเร็จกับอะไร เราจะร่ำรวยกับอะไร อะไรที่จะสามารถพลิกชีวิตให้กับเราได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำทันที เราจะเกิดไอเดียและสามารถที่จะต่อยอดได้ ถ้าวันนี้คุณเกิดคำถามว่าอ้าว ถ้าทำแล้วอ่ะ สิ่งนี้ไม่สำเร็จแล้วมันจะไม่เสียเวลาหรอ บนโลกใบนี้คือไม่มีความล้มเหลว มีแค่เพียงการเรียนรู้ ถ้าวันนี้สิ่งที่เราทำมันไม่สำเร็จ มันไม่ work เราก็แค่เลิกทำอ่ะ มันก็คือการยอมรับตัวเองอะค่ะว่า โอเค มันไม่ work ฉันเลิกทำ ซึ่งการที่เราเลิกทำอ่ะ เราจะไม่ได้ไปแคร์คนอื่นเลยว่าเขาจะมองเรายังไง แต่เรานะคะต้องเคารพใจตัวเองเท่านั้น เพราะว่าชีวิตเราเรารู้ดีที่ว่าอะไรดี อะไรไม่ work work ก็ทำต่อ ไม่ work ก็เลิกทำแล้วทำสิ่งใหม่ แค่นั้นเอง วันนี้อย่าลืมเอาเทคนิคการแบ่งเวลา แปด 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 ไปใช้นะคะ แล้วก็เขียนตารางของตัวเองออกมาว่าเราตื่นกี่โมง ทำอะไรบ้าง ที่เราแบ่งย่อยตารางเวลาของเราออกมา เราจะเห็นชัดเจนว่าเราสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มได้ และทำได้ในเวลาไหน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะคะ สามารถที่จะกดติดตามตั๊กกี้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนการขายสามารถขอลิงก์เรียนได้เลย ตอนนี้นะคะ ตั๊กกี้ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่าย เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากขายสินค้าที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า สามารถนำภาพไปโพสต์ได้เลย และก็อยากที่จะเรียนจิตวิทยาการขาย สามารถที่จะสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ฟรีค่ะ